เมนูวันนี้แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่น้ำปลาร้าใส่มะบวบหอม เลี้ยวทะละสม
แก๊สก็นั่นเลย
โอ้แกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะครับ อืม อุ่นน่องงัวพร้อม กำลังเดือดกำลังเดือดกำลังได้ที่ นี่ ไฮไลท์มันต้องอยู่ตรงนี้ ต้องชะอม กับ ผักอีตูใบแมงลักใส่สุดท้ายจบนะครับหอมๆนะครับบวบหอมนี่สุดยอดเลยล่ะ นะครับ เด็ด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  อันนี้จะอุ่น น่องวัวซะหน่อยนะครับน่องวัว เยอะนะครับ วัวนะครับ วัวกินเมื่อเมื่อคืนนี่ นะครับเหลืออยู่เดี๋ยวอุ่นซะหน่อยนะครับ อุ่นน้ำนัวๆมันนี่นะครับ นะแซ่บๆกันเลยนะครับ เมนูวันนี้แกงหน่อไม้ก็กำลังเดือด หอมเลย เดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เข้มข้นมากหอม อันนี้ก็เดือดแล้ว น้องวัวลงแล้วชึบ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  ชึบ นี่
อาดแม่
เอามามาทีนี้ ช้อนมา นะยาย
มาแม่ มา มาท่ะ นั่ง
เอามีแต่คนกินแหละ บวบนี่คือจะหอมดีเถอะวะ อืม
สะใจเลยใช่ไหม
ผสมกำลังตำส้มตำ
เนี่ย
อืม
ตกลงมีเธอมีพี่มีสุรามีตัว
เออ
มีจิน ไปเป็นเพื่อนแกไป
อืม
โอ้ย คักแท้ๆ จ้าจ้า
ในรายการนี้นะครับครับผมครับ
อืม อืม
คือส่วนตัวผมยังคาดการณ์ว่ามันย่อมจะเป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ยาก
อืมอร่อยอ่ะ
ผมอยากให้ท่านอธิบายในเรื่อง
มาเด้อมา
การให้ทาง ผู้ชมและทางผมได้หายสงสัยข้อนี้หน่อยได้ไหม
ส้มมาส้ม
ตำส้มตำ
ในเรื่องของการพัฒนาด้านการเกษตร
อาทิตย์ที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี้ไทย
หนึ่งไร่นี่ก็เฉลี่ยประมาณประมาณแปดโดมนะแปดโดมทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ไอ้คำการสร้างเป็นโดมนี่เราเราชนะธรรมชาติ
ใช่ครับ
เราไม่ต้องไปง้อเทวดาแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่าเทวดานี่ฟ้าฝนตกฤดูกาลมันเปลี่ยนแปลงได้หมด
หมายความว่าเราจำกัดพื้นที่ได้
ควบคุมควบคุมได้ทั้งหมดในในโดม
โอ้โห
แม่นยำเราจะรู้ว่าชนิดของ
ผสม
มาส้มมา
อายุเท่านี้มันจะกินน้ำ
มามาบาดในของแท้อยู่ตรงนี้ ส้มตำนี่แหละ ว้าย อืม อืมเผ็ดเผ็ด
หมายถึงว่ามีตั้งแต่อายุประมาณสิบห้าวันยี่สิบสองวันสี่สิบห้าวัน นะอันนี้จะเหมือนหมด มะเขือเทศราชินีพวกพืชผักต่างๆใช้เวลาสิบห้าวัน อันนี้โดยโดยเฉลี่ยที่เราทำ ถ้าพืชพืชนี่มันจะเราคำนวณตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืชนะเริ่มต้นนะ
มาสม
ให้ยาให้น้ำให้น้ำนะและที่สำคัญผมมีเอา
เอา
หืม
แกจะมาทางไหน
ทำไม
มาค่ะ
มาก็ข้ามมาเถอะ
พี่แพรวก็ได้
นี่
จะไปไหน
แกไปไหน
เอา แกก็ไม่ว่าเนาะ
อืมก็ข้ามมาทางนี้ก็ได้
แกมาทางพี่ก็ได้
อืม
เออ
น้ำก็เหมือนกันขอให้มีแค่มีแหล่งน้ำก็พอ โมเลกุลต่างๆมันเยอะมากของผมใช้เป็นเทคโนโลยีตัวอย่าง
มามา
สนามแม่เหล็กเวลาน้ำผ่านสนามแม่เหล็กก็จะ
น็อตแกไม่กินส้มตำอีกนี้น็อต
กินบ่อยแล้วพี่เพื่อนขนมาให้ส้มตำทีละ ครึ่งถุงปุ๋ย
อืม
กินบ่ทัน
อืมชอบนี้แหละลาว
อืม ตำแบบไม่ต้อง
เออ
เครื่องเยอะเยอะ
แน่นอน หมายความว่าผมมีรายได้
แต่ไฟลุงสั่งพี่ลุงสั่งหวาน
เราก็จะมีเมื่อปลูกเสร็จนะเราก็จะมีการสอนการอบรม
นิ้วเขาหมดยังอ่ะ
นิ้ว
หืม
สูบนี้
เนี่ย
ไม่ได้อยู่ช่วยตาสั่ง
ฮะ
ไม่ได้อยู่ช่วยตา
เอาแกไปด้วยเหรอไปกับแกด้วย
ผมจ่ายอาจารย์เท่าไหร่ผมได้รับหนึ่งล้านต่อไร่ ต่อปี ผมจ่ายอาจารย์เท่าไหร่หรือจะให้
เอาลูกไปด้วย
การทำหลังจากนั้น
ปีหนึ่งเนี่ยเราได้หนึ่งล้านแต่เราจะ return ได้
ฉันออกมาแล้ว
ประมาณสอง
เออ โอเค พรุ่งนี้ต้องประถุงเนาะ
ใครไม่ใหญ่สุ
อืมไม่ใหญ่สุ
กลับมาปีละหนึ่งล้านบาทในรอบการต่อปีเพราะฉะนั้นท่านผู้ใดที่จะสนใจหรือมีวิธีการและแนวคิดยังไงก็ติดต่อไปทางท่านดรสมบูรณ์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ